เออ ยายจ๋า ยายจ๋า โอ้ย ตบหัว
โอ้ โอ้ โอ้
โทรศัพท์ก็ห่วง
ยังมีความพยายาม อะโย
ทั้งห่วงโทรศัพท์ทั้งลม
คลิก คลิก ดับเบิลคลิกลูก ดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิก คลิก คลิก อะโย เออ เว้ารู้เรื่องขนาด เออ
กลับบ้าน จ้า เออ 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 ยายจ๋า เออ โอ้ เออ
โอ้ นักธุรกิจใหญ่ โอ้ โอ้ สองอัน สิตกลงสิเว้าหรือสิจุบ
เอาเว้ากับยายจ๋าดีๆ จอน
เว้าก่อน เอาจุบออก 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 เออ เอา
โอ้ย
ทีม ไป ไป คุยมันแล้ว ไปจุบมันแล้ว
เว้ากับยายจ๋าดี ของแม่
เว้าดีๆ ยายจ๋า ยายจ๋า แล้วแม่มึง เดี๋ยวโทรศัพท์หมุน พอแล้ว
มาขอ
อาโยโย ให้แม่ ให้แม่
เอาดี
เปิดลำโพง เปิดลำโพงให้เด้อ
เอา ถือเอา ยายจ๋า ฮัลโหล เอ้า คือบ่ได้ยิน